โอ้ ดูข้างหลังสวยมากท่านผู้ชม สุดยอดมากฝีมือคนไทย การออกแบบการก่อสร้างสวยมากเลย โห อ๋อ อะไรจะขนาดนี้ทุกคน งามบ่ท่านผู้ชม โอ้โหแบบ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงามมาดีนะ การออกแบบการก่อสร้างนี่แบบ ไทยนี่ก็ มาตรฐานนะ มาตรฐานอยู่แล้วนะการก่อสร้าง สวัสดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่อ่าสกายวอล์ก ห้าแยกลาดพร้าวนะท่านผู้ชม อ๋อสำหรับคลิปนี้ทองก็จะ พาทุกคนมาอ่า เดินชมสกายวอล์กที่เขาเปิดไป ล้นเนี่ยนะท่านผู้ชมอ่าน่าจะ น่าจะสองสามเดือนนะมั้งท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ ท่องจะพาทุกคนมา เดินชมนะเป็นอ่าสกายวอล์กที่เสื่อมต่อไปอ่าปตท.นะว่าจะเป็นจังไหนนะ โอเคเดี๋ยวเราไป เบิ่งไปรับชมกันเลยว่าจะเป็นจังไหนนะ ตอนนี้ท่องกาลงมา ข้างล่างนะนะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะ ไปมื้อนี้เดี๋ยวท่องจะพาท่านผู้ชมอ่า เดินชมสกายวอล์กนะ วันนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็ม อาร์ ที นะ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธิน อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินทางออกอ่าประตูสามนะ โอ้โห อันนี้อ่า กำลังสร้าง กำลังสร้างแล้วนะ สร้างแล้วบ่ กี่เดือนเองนะ อันนี้คือเอ่อ เป็นอ่าเป็นเหล็กนะนี่นะท่านผู้ชม อันนี้คือเหล็กทั้งหมดเลย จะเป็นอ่ารูปร่าง แบบ คือไม้นะเบิ่งแต่จริงๆแล้วเป็นเหล็กนะ เป็นโครงเหล็กเบิดเลย สวยมากท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่าสกายวอล์กข้างบนเลย ตอนนี้ท่องกา ขึ้นมาข้างบนสกายวอล์กเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห สวยมาก การออกแบบการก่อสร้าง ข้างล่างก็จะมีรถเยอะมากนะ เสียงรถ ดังมาก วันนี้ก็จะตามแน่หน่อยนึงนะท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดมากท่านผู้ชม วิวข้างบนนะท่านผู้ชมแบบรถ รถเยอะมากนะ ร้านนี้ โอ้ ว่านี่ก็เป็นสกายวอล์กอีกอันหนึ่งนะที่แบบโดดเด่นแล้วก็ สวยงามมากๆเลย ไปเดี๋ยวมื้อนี้ท่องจะพาทุกคนไป เดินส้มนะ ว่าจะเป็นจังไหนนะ วันนี้ก็จะจะเสื่อม ต่อ สวนสวน จตุจักรนะท่านผู้ชม ท้องคิดว่าแล้วเลยนะแต่ที่จริงอ่าเขายังบ่ทันเอา เอาเหล็กเอาหยังออกนะท่านผู้ชม อันนี้ก็ ตอนปลายทางขึ้นฮะเขาก็ อ่ายังติด ป้ายเปิดทดลองใช้งานอยู่นะท่านผู้ชม ว้าว สวยมากท่านผู้ชม โครงหลังคาสวยมาก ไปยาวอ่าเลื่อนไปจนฮอด ปั๊มปตทนะว่าจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมแบบโอ้โหแบบ สีแบบสวยมาก ข้างบนก็เป็นอ่า กระจกนะ ห้ามสูบบุหรี่นะ โอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้ท่านผู้ชม ไปที่เฮาเดินไป ปั๊มปตทนะว่าจะเป็นจังไรนะท่านผู้ชม โอ้โห ยอดจริงๆฝีมือคนไทย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะท่านผู้ชม ร้านนี้ก็จะเป็นอ่า สวนจตุจักรนะท่านผู้ชม โอ้โหยาวมาถึงขนาดนี้เลยสวนจตุจักร นี่ท่านผู้ชมข้างใน การออกแบบการก่อสร้างสวยมาก อ๋อ อะไรจะขนาดนี้ทุกคน งามบ่ท่านผู้ชม โอ้โหแบบ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงามมาดีนะ การออกแบบการก่อสร้างนี่แบบ ไทยนี่ก็ มาตรฐานนะ มาตรฐานอยู่แล้วนะการก่อสร้าง วันนี้ก็ยังอ่า ก่อสร้างอยู่นะ ก็จะมีอ่า สายไฟแล้วก็จะมี กล้วยอยู่นะ ตรงนี้ก็ ทำการก่อสร้างอยู่นะท่านผู้ชม ลานหนาก็จะเป็นปั๊มปตทนะท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามจริงๆ อันนี้อ่าเป็นสกายบล็อกที่อ่า สีขาว ส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นสีขาวนะท่านผู้ชม นี่เลย เดินมาถึงปั๊มปตท จำกัดมหาชน ก็จะประมาณนี้นะ สวยมากท่านผู้ชมแล้วก็จะมีตึกสูงๆนะ ตึกอันนี้ก็สูงมากนะ นี่เลยทางลงไป ปั๊มปตทนะ อ่าเป็นจังไดท่านผู้ชมงามบ่ เป็นจังไดท่านผู้ชมงามบ่ ท่องว่าสกายบล็อกอันนี้ก็ งามนะท่านผู้ชม งาม ส่วนใหญ่ก็เอ่อจะเป็นสีขาวนะท่านผู้ชมแบบ สีแบบสดใสดีนะ และก็สกายวอล์กอยู่ที่ปากน้ำก็ งามพอๆกันนะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีขาวเนาะ ก็งามพอๆกันได้นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากมาย่างเล่นก็มาอะไรนะท่านผู้ชม อยู่ที่อ่า ห้าแยกลาดพร้าว ร้านนี้ก็จะเป็นอ่าเซ็นทรัลเซ็นทรัลลาดพร้าว ว้าว สวยมากเลย สีขาวเป็นสีขาว ตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้วนะท่านผู้ชม ยัง ทำการก่อสร้างยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์นะ เดี๋ยวถ้า เขาสร้างแล้วแล้วก็ เขาเปิดเป็นทางการ เดี๋ยวท่องจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมนะ ว่าจะมีคนมาใส่บริการหลายสำไรนะโอ้ ดูข้างหลังสวยมากท่านผู้ชม สุดยอดมากฝีมือคนไทย การออกแบบการก่อสร้างสวยมากเลย โอ้โห สวนสมเด็จ ย่า อะไร ไปเที่ยวท่องอ่ะจะเดินกลับไป ตรงใต้สะพานนะ โอ้โห ทำไมสร้างสวยขนาดนี้ท่านผู้ชม สุดยอดนะ บ้านท่องโมมี่นะสกายวอล์กงามๆแบบนี้นะหายากนะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าบ้านท่องแบบมีสกายวอล์กแบบนี้คือสีดีนะ ตอนนี้ท่องก็เลื่อนมาจน พอใต้สะพานแล้วท่านผู้ชมนี่ ก็จะเป็นใต้สะพานนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครมักคลิปก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ท่องกา ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามา รับชมคลิปบ่าวทองเด้อ แล้วเจอกันคลิปต่อไปท่านผู้ชม